สบายดีสบายดีเมื่อทุกคู่ทุกคนทางพี่น้องฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศมื้อนี้แม่น้องปานสิพาทุกคน มารีวิวเบิ้ง ส่วนอย่างน้อยเนาะเป็นเบี้ยอย่างน้อยแม่น้องปานสิพากันทุกคนไปเบิ้งเด้อว่า อย่างของแม่น้องปานนะเป็นติดตาละบ่หรือว่าเป็นตาเอาก้างมันหรือว่ากิ้งว่าอีหยังนี่แหละมาติดว่าหั่นนะเนาะทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปานสิพาทุกคนไปเบิ้งนำกันเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน นี่ก็คือส่วนอย่างของเฮาเนาะที่แม่น้องปานเอามาเบิ้งเนาะ กับประมาณนี้อยากรู้ว่าให้พี่น้องทุกคนได้เบิ้งนำกันว่า ต้นยางของแม่น้องปานสำนี้หันเป็นตาติดเอา ติดตาติดก้างเอาเอียงก็เพิ่นห้องเอียงตามันบ่มามาต้อละบ่หรือว่าเอียงนี่นะเนาะเป็นละบ่หรือว่าใหญ่โพดหรือว่าน้อยโพดเนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน เนาะเด้ เป็นละบ่สำนี้หรือว่าแนวใดยังน้อยโพดบ่ สำนี้เนาะที่ต้นน้อยมีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะทุกคนเด้ ก็น่าจะ ยังน้อย น้อยก้อนมือแม่น้องป่านน้อยนึงเนาะทุกคนแต่บางต้นก็ใหญ่อยู่เด้ <coughs> ประมาณนี้เนาะทุกคน สิให้เบิ่งกล้วยเด้เนาะทุกคน กล้วยก็งามงามก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังว่าคือว่าเป็นอันนี้ นี่เนาะ เฮาให้เพิ่นหาเพิ่นมาเสียหญ้านะทุกคนก็หาแล้วหาเพิ่นมาเสียหญ้าเฮาสิ งามเว้ย งามอยู่ทุกคนแต่ว่า กล้วยก็งามงาม เดี๋ยวจะให้เบิ่งกล้วยเด้อแม่น้องป่านปลูกบ่ทันได้ปีได้กินมากแล้วทุกคนกล้วยนะ อันนี้เพิ่นห้องกล้วยอย่างบัวนี่ โอ้ย ไกลละใกล้สิเป็นตะตัดแล้วนะทุกคนเป็นแล้วนะนี่แต่บ่ทันได้ตัดซ้ำนี่ แม่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากล้วยสายพันธุ์จีนเนาะ น่าจะแม่นนั่นแหละได้ยินเพิ่นว่าแต่แม่น้องปานก็ไปอันขอนำเพิ่นมาเนาะทุกคน ไปขออันนอมาหั่นนะทุกคนขอมาปลูกพอได้เฮ็ดแนวทุกคน งามงามได้ยากอะ <coughs> จะว่าท่วมหัวแม่น้องปานละบางบ่อนนะ อืม เนาะงามงามบ่ได้ปลูกหลายตอนนั้นแม่น้องปานปลูกหั่นเนาะปลูกกัน ทำที่แรกกันปลูกกล้วย ปลูกกล้วยแล้วล่ะมันอันนั้นดินเป้าว่างก็เลยว่าเอา ยางมาลงใส่ เพราะว่าเวลาเฮาเสียหญ้าตัดหญ้านี่จะค่อยบ่ได้อันนั้นเนาะมันจะค่อย บ่เสียเที่ยวหั่นนะเฮาก็เลยว่าได้สองสามอย่างไปนำกัน ฮ้อนฮ้อนเลยนี่ นี่มันก็ออกมาแล้วเมื่อกี้นี่เป็นกล้วยอันนั้น กล้วย กล้วยไข่เนาะสายพันธุ์จีน ตัวนี้ฮะแม่นกล้วยคนลาวห้องกล้วยหอมแต่บ่ฮู้ว่าแม่นกล้วยอย่างบ่ การกกการมันจะเป็นอันนี้เด้ จะเป็นกล้วยอย่าง คนพี่น้องฟังไทยบ่ฮู้เด้อว่าห้องกล้วยอย่างคันไผฮู้ไผ นั่นก็บอกมาเด้อเนาะคอมเมนต์มาว่าอันนี้มันกล้วยแนวนี้สิเราจะได้ฮู้จักอันนี้ คนลาวห้องกล้วยหอมทุกคนเด้ อันนี้นะแต่เบิ่งกกเบิ่งการเบิ่งใบมันนี่ <coughs> ยังว่าที่เป็นติดละบ่อย่างเขาเนี่ยมั้ย ต้นมันก็ซ้ำนี่แหละประมาณนี้ ต้นยาง ต้นใหญ่ก็มีแล้วต้นเอาใหญ่เนาะ ซ้ำนี้พอดีติดบ่ให้ทุกคนเบิ่งไกลๆนำกันเด้อ เบิ่งเบิ่งไกลๆสิให้เบิ่ง นี่แหละเนาะเด้ ต้นซ้ำนี้น่ะเป็นแต่เอามาติดแล้วบ่ หรือว่ายัง แม่น้องป่านกับบ่ฮู้เนาะว่าเป็นตะติดละบ่หรือว่ายังนะ จะให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันได้เห็นนำกันว่าเป็นตะติดบ่เนาะ ก็บ่หลายปานใดน้อยหนึ่ง มันก็มีมังมังแงวด้วยเนาะทุกคนอันนั้นเป็นมังแงว มังเงี้ยวค่ะเนาะมังเงี้ยว มีต้นมักตอง มีนอด้วยแม่น้องป่านปลูกปลูกนอ ปลูกใบใส่ไม้ เวลามันใหญ่มาก็จะได้กินอันทั้งกินทั้งนอแล้วก็ได้ใส่ไม้ไปพร้อมทุกคน อืม ประมาณนี้อันนี้แถวนี้ยางเขายังอ้าวน้อยยังบ่ทันเป็นทุกคน อันนี้ยังบ่ทันเป็นตะติดตาอันนี้คันว่าติดเป็นติดก็ได้เพราะว่า แถวนี้ฮะนะ แถวนี้ฮันเขาปลูกลุ้น แถวนี้เขาปลูกลุ้นแถวนี้นะ แถวนี้ปลูกลุ้นก็เลยว่าแก้นมันจะออกเป็นสองงวดนะทุกคนแก้นอย่างแม่นบอก แม่นแหละงวดงวดแรกให้แม่น้องปานปลูกตัวใหญ่ฮันตัวที่ว่าต้นใหญ่ฮันนะ ตัวนั้นเนาะปลูกตัวนั้น ตัวตัวนั้นฮันแล้วมันปลูกก้อนแก้นที่ว่าออกมางวดทำอิฐล่นแก้นมันล่นมาทำอิฐนะ แล้วต่อมาจะค่อยมาปลูกจำนวนนี้ จำนวนนี้ฮันยังน้อยนี่เนาะ อันนี้ยังน้อยอยู่ทุกคน ที่แรกงัวมากินแด้ งัวมากินดีแต่มันกินบ่หมดถ้ามันกินหมดนี่โอ้ยยันฝ่ายน้ำตาให้อยู่แหละ <coughs> ยันหักยันได้ให้น้ำตุงงัวมากินยาง ให้เบิ่งเงินกล้วย <coughs> กล้วยมันออกมาออกนอหลายหลายทุกคน มันออกนอหลายแท้หลายว่านอกกล้วยนะ ก็งามเลยอันนี้กล้วยห่อเออกล้วยน้ำว้าอันนี้ก กอกล้วยน้ำว้านี่ งามบ่ งามงามเด้ นี่ออกมาหลายหลายหนอ นี่ก็หนอหนึ่ง สองสามสามสี่หนอคุณอะป้าออกหลายไทยหลายว่าบุญอันนี้ก็กำลังออก มันงามเลยทุกคนปลูกกล้วยนี่สงสัย มันอัน มันทึกดินเลยเนาะทึกกับดินนะดินมันงามปลูกอย่างก็งามเนาะทุกคน แม่นบอก <coughs> แม่น้องปานก็บ่ค่อยสบายไปเลยเนาะเป็นหวัดเป็นไอหน่อยนึง แต่ว่าที่แรกก็คือยานว่าเป็นโควิดแต่ แต่บ่ฮู้เลยว่าสิเป็นโควิดหรือเป็นอีหยังนะ เพราะว่าก็บ่ได้กวดเบิ่งเนาะว่าสิไปซื้อเครื่อง เครื่องมากวดอยู่ แต่ก็ว่าคันว่า ลีนบ่อีหยังบ่มีรสชาติแล้วแม่น้องปานสิไปซื้อเครื่องมากวด แต่ตอนนี้หันบ่ได้ซื้อมา ยังบ่ได้ซื้อมากวดเทื่อ ป้าทุกคนเบิ่งแมงแคงไหม แมงแคงก็มี เห็นบ่ แมงแคง โอ้แมงแคงอันนี้ มันยังน้อยทุกคนไหม หลายอยู่เนาะ มาแจ้วเด้คือสิแซ่บแท้ เอามาแจ้วกินนี่แซ่บสุดเลย กับอันข้าว ข้าวเหนียวนึ่งอ่อนๆสิเนาะ บายเลยแม่น้องปันมักขนาดนี้นี่เว้ามาแล้วยาก <laughs> สำหรับการติดตาอย่างนี้เนาะถ้าผู้ใดฮู้อันใดก็เม้นมาบอกกันแม่น้องปานได้เด้อทุกคนเพราะว่าแม่น้องปานก็บ่ได้ชำนาญในด้านนี้เนาะผมบ่ได้ฮู้จักนะเพราะแต่ว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็หาว่าเฮ็ดไปนำเพิ่นนะคันผู้ใดฮู้ผู้ใดมีวิธีแบบใดที่ว่า ดีก็บอกแม่น้องปานได้เนาะเม้นมาบอกได้เนาะทุกคน เพราะว่าเราจะได้มีบทเรียนขึ้น ไปเรื่อยๆเนาะถ้าผู้ใดฮู้ก็เม้นมาบอกแม่น้องปานเนาะว่าซำนี้มันติดตาได้แล้วสิหรือว่าบ่ได้ก็บอกมาเนาะทุกคน เพราะว่าจะได้มี ความรู้เพิ่มเติมขึ้นอีกเนาะทุกคน ต้นมังหุงของแม่น้องปานกำลังเป็นมาก อันนี้ก็โอ้ จังแม่นอันนี้เพิ่นห้องมังหุงอย่างเป็นใบใหญ่ใหญ่ ปลูกพอดีได้ส้นโฮมเด้อ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ซองแม่น้องปาน ชาแนลเด้อก็ขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมซองแม่น้องปาน ชาแนลตั้งแต่ต้นจนจบเนาะท้ายนี้แม่น้องปานกับบ่มีอย่างไรมีแต่คำอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ความผาสุก โรคภัยไข้เจ็บหาย ไปนำปีเก่าสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของทุกๆท่านทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะทุกคน ขอขอบใจ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ